สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับทวีปอเมริกาใต้ค่ะ หรือว่า South America นั่นเองค่ะ เรามาดูกันที่หัวข้อแรกเลยนะคะ ก็คือ ลักษณะทางกายภาพค่ะ ทวีปอเมริกาใต้ตั้งอยู่บนซีกโลกใต้เป็นส่วนมาก โดยอยู่ระหว่างละติจูดที่ สิบสอง องศาเหนือ ถึง ห้าสิบหก องศาใต้ และลองจิจูด สามสิบห้า องศาตะวันออก ถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด องศาตะวันตก ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ สิบเจ็ดจุดแปด ล้านตารางกิโลเมตร หรือคิดเป็นร้อยละสิบสี่ของแผ่นดินโลก ใหญ่เป็นอันดับที่สี่ของโลก และมีเนื้อที่ติดต่อกันทำให้ชายฝั่งของทะเลมีน้อย เมื่อเทียบกับขนาดของทวีป โดยทวีปอเมริกาใต้มีแผ่นดินรูปร่างคล้ายสามเหลี่ยมค่ะ หัวข้อถัดมานะคะก็คืออาณาเขตและที่ตั้งค่ะ ทวีปอเมริกาใต้มีอาณาเขตติดต่อกับทวีปต่างๆ ดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับประเทศปานามาของทวีปอเมริกาเหนือและจดทะเลแคริบเบียนค่ะ ทิศตะวันออกจดมหาสมุทรแอตแลนติก อาณาเขตสิ้นสุดที่เกาะจอร์เจียใต้ค่ะ ทิศตะวันตกจดมหาสมุทรแปซิฟิกใต้ และอาณาเขตสิ้นสุดที่เกาะอีสเตอร์ของประเทศชิลีค่ะ และสุดท้ายทิศใต้จดช่องแคบเดรกในทวีปแอนตาร์กติกา และอาณาเขตสิ้นสุดที่แหลมฮอร์นของประเทศชิลีเหมือนกันค่ะ ถัดมานะคะเราก็จะมาดูลักษณะภูมิประเทศค่ะ ก็จะแบ่งออกเป็นสี่ลักษณะได้แก่ หนึ่ง เขตที่สูงกายอาณา สอง เขตเทือกเขาแอนดีส สาม เขตลุ่มน้ำภาคใต้ และ สี่ เขตลุ่มน้ำแอมะซอนค่ะ และที่สูงบราซิล ดูลักษณะภูมิประเทศไปแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ ก็จะมาดูกันที่ลักษณะภูมิอากาศค่ะ ทวีปอเมริกาใต้มีเนื้อที่ส่วนมากอยู่ในเขตร้อน โดยเฉพาะทางตอนเหนือของทวีป จะมีลักษณะอากาศแบบมรสุมเขตร้อน จนถึงแบบอบอุ่นค่ะ ส่วนในทางใต้จะรับอิทธิพลจากขั้วโลกใต้ ทำให้มีอากาศหนาวเย็น สามารถแบ่งเขตภูมิอากาศได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เขตภูมิอากาศแบบทุ่งหญ้าสะวันนา สอง เขตภูมิอากาศแบบทะเลทรายเขตร้อน สาม เขตภูมิอากาศแบบแห้งแล้งกึ่งทะเลทราย หรือทุ่งหญ้าสเตปป์ สี่ เขตภูมิอากาศแบบชื้นภาคพื้นสมุทรชายฝั่งตะวันตกค่ะ ห้า เขตภูมิอากาศแบบป่าดิบชื้น หก เขตภูมิอากาศแบบทะเลทรายเขตหนาว เจ็ด ภูมิอากาศแบบอบอุ่นชื้น และ แปด เขตภูมิอากาศแบบที่สูงค่ะ และนี่นะคะก็คือลักษณะพืชพันธุ์ธรรมชาติค่ะ ทวีปอเมริกาใต้เป็นทวีปที่มีป่าไม้มากที่สุดในโลก โดยลุ่มน้ำแอมะซอนนั้นเป็นพื้นที่ป่าไม้เขตร้อนที่สำคัญค่ะ และมีป่าดิบซึ่งเป็นป่าไม้ที่มีลำต้นสูง ไม่มีกิ่งสาขาในระดับต่ำ รากมีลักษณะเป็นแนวนูนขึ้นมาบนต้นไม้ใบใหญ่ และมีสีเขียวตลอดทั้งปี พันธุ์ไม้มีความหลากหลายมาก มักพบพวกกล้วยไม้ ไม้เลื่อย เช่น เถาวัลย์ เฟิร์น และมอส เป็นต้นค่ะ ป่าดิบชื้นในลุ่มน้ำแอมะซอนเป็นป่าไม้ประมาณร้อยละยี่สิบห้าของพื้นที่ป่าไม้โลกค่ะ นอกจากนั้นยังพบป่าดิบชื้นในประเทศเวเนซุเอลาค่ะ โคลอมเบีย และเอกวาดอร์อีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ